ทำส้มมาหนีสีพาทาำส้มมากินก้อยปลาก้อยฟันปลาเพียเนาะพี่น้องเศษนี่นี่ปลาเพียก้อยปลาเพียแล้วปีปลาซีอีเนาะอินโดนี่กับปีปลาซีอีแต่ว่ายังเคืองหนึ่งเนาะประหยัดกินมันเสียปลายคอยกินแต่น้อยแต่น้อยปลาตัวเดียวนี่กินสามหมื่นเขาเนี่ยทนเบิดประหยัดกินน้ำมันเสียปลายกินก้อยปลาแนวใด้ให้มันเสียเนาะต้องพักใหมๆ่ๆสดๆพักปลอดสารผิด เรวปลูกเองเหมือนธรรมศาสตร์จากนั้นเขาก็มายิบเอาตัวที่ว่าป่าเขาผักมาแล้วเนาะสมหานมาแล้วฝันเขาเน,น,น่นี่ฟันเขาเนี่ยนี่จำแจวอ,อย่าลืมจำแจวเดิมเสียมีแจวมาวเนี่ยแจวก่อยผัดแล้วก็ม้วนข้าปลาแล้อเหรออืมอืมอืม อืมปลาไม่ปาป้มป่หมปลาม่มันชดมันแต่แฉะฮรับห,หนึ่งก๋อยปลาก๋อยพันปลาไม่ไหมสดสดแอบรีบหน่อยปลาไม่แล้วมันจะแฉบด้วยข้างในก๋อยพันปลาไม่หมปลาเพียไม่ไหมว่าปลาวลาไมหไมหรอ เป็นแสบเดี rainbow, climate, ๋ยวไปถึง s วงหลดนี่มือยุบลมือยุบโดดมันจะแสบเลยมือยุบเลาถาบวงสัตบวงตักมันบวแสบมือโลดมือหลอือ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 ฮะอือดนี่ปป้าเหยื่อ ไออีกทำต่อไปเออหน่อยเอามือยุบเอกแสีบอร่อยดีมีน้งนักเลยมันจะแสีบเลยโอ้ก้อยพันปลาสนใจปลาก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อยซงหา ข้าปลามี่วัมีอืมอืมลอือืมอืมขหมี่หนังปล่อยพันป่าปล่อยพันป่าพักตังโอพักตังสายเพราะเอาปอกน้อนบัว ขาแต่โอ้ยินได้นอจาจะเป็กแตข็งเป๊นกนะเขาบวงตักหมดแฉ้บพี่น้องเ้ยเนี่ยนกเอเมือลอยยอยดีแล้วว่าพี่น้องเห็นอยู่บนเนอกออก่อยพันต่อแอบดีเลย,ยมันจะมองดินนี่น น้องแซบดีโอเคแจบ่มอาสิาทานผมกินอ่นะิปิปงปลาะอีสุดๆตัวนี้ีงปลาะอียังน้อยนึงปลาะอีอืมพอตบไอา ได้ก็แต่ก็สต๊อใ้